Get too close, and you might get burned.
สวัสดี ค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง KAITOM KUNG อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมีกิจกรรมอะไรมาดูกันก่อน เข้าไป Lucky Royale นะคะ ปืนอาราเฟิลมานะ เป็นสีแดงมีไฟออกมาเป็น skin ที่เท่เหมือนกันนะ พี่มีอยู่ ยี่สิบสี่ คูปองนะ ส่งไปก่อน สิบ อัน มีความโชคดีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ดวง ไป มันจะได้ไหม ไอ้เคอุ๊ย พีเก้าสิบออกว่ะทุกคน สุดยอด พีเก้าสิบอะไรอ่ะ พีเก้าสิบโอ้ไม่สวยเลย ไปอีกรอบ สิบ โอเค อันนี้ก็ออกมากอซ่า ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย หมุนทีละหนึ่งไหมเผื่อได้ไป หนึ่งเผื่อได้ อีกหนึ่งเผื่อได้ หมุน หมุนให้สุด หมุนให้สุด ออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่ เผื่อได้ ไป ไม่ได้ทุกคน อีกหนึ่งเท่านั้น เอ้ย อีกสองอัน damage บวกหนึ่งแม่นยำบวกสองนะทุกคน ก็ได้ปะ มันก็ต้องได้ปะ ไป โอ้โห ไปห้าดวงแล้วนะ ยังไม่ออกเลยนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนการใช้ขั้นสิทธิ์สากลนะคะ มีน้องๆขอมาเยอะเลยว่า พี่ครับช่วยผมสอนใช้ขั้นสิทธิ์สากลหน่อย ขั้นสิทธิ์สากลใช้ยังไงครับ อ่า วันนี้พี่ก็จะมาสอนแล้วนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องกดเข้าไปรับที่หน้าเช็คอินก่อน เห็นไหม มันจะมีขั้นสิทธิ์สากลขึ้นมาพร้อมกับเพชรเลย ก็วันนี้พี่ก็ได้ขั้นสิทธิ์สากลพร้อมกับเพชร ห้าสิบ เพชร อ่ะไปดูกันก่อนว่าไฟล์พาร์ทของพี่เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้พี่มีอยู่ สามสิบห้า อันนะ ขั้นสิทธิ์ เห็นไหม มันจะขึ้นมาเป็นรูปตะเกียง ก็คือขั้นสิทธิ์ของปัจจุบันอันนี้ มันก็คือการเรียกว่าขั้นสิทธิ์สากลนั่นเอง อ่า พี่มีอยู่ สามสิบห้า อันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับกัน ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหม กดเข้าไปรับ อ่ะ รับแล้วนะ ขั้นสิทธิ์สากลพร้อมกับเพชร ห้าสิบ อัน วันนี้พี่เป็นวันสุดท้ายที่กดรับเพชร เห็นไหมตอนแรกพี่มีอยู่ สามสิบหก อันนะ ตอนนี้ปัจจุบันมันก็ขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด อันแล้วนะทุกคน เห็นไหม เราไม่ต้องกดอะไรเลย เราแค่กดรับมามันก็เข้าไปอยู่ในขั้นสะสมให้เราเลยนะทุกคน แค่นี้เองง่ายมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะคะ ฝากไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook KAITOM KUNG ด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Get too close, and you might get burned.